ตัวนี้ใช่ไหมครับแปดร้อย
ใช่ครับนั้นแปดร้อย
แปดร้อย น่ารักจังเลย พวกนี้เขากินกี่ มล. ครับ
ก็วันละสามมื้ออยู่
วันละสามมื้อ
ครับผม
ลูติโน่หนึ่งพันใช่ไหมครับ
ครับ
น่ารักจังเลย อ่าลูกป้อนอยู่ที่เท่าไหร่ครับถ้าซื้อตอนนั้น
ลูกป้อนนะครับ
ครับ
ตอนนั้นผมซื้อตัวนี้ผมสั่งในเพจมาพันเดียวครับ
อ๋อ โอ้น่ารักจัง
ก็ห้าร้อย อันนี้ขายไปให้
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับทุกคนวันนี้เราก็ได้แวะมาที่ตลาดธนบุรีหรือสนามหลวงสองนะเราก็จะไปเดินดูในโซนของต้นไม้แล้วก็จะเป็นในส่วนของลูกป้อนของนกแก้วนะวันนี้เราได้มาทำธุระที่ฝั่งนี้เราก็เลยแวะมาในช่วงเช้านะครับซึ่งในช่วงเช้านี้ที่จอดรถก็ว่างค่อนข้างเยอะนะแต่พี่ว่าหรือจะเป็นวันเด็กเพราะว่าวันเด็กเด็กไปเที่ยวหรือจับของขวัญกันก็เลยน่าจะไม่ได้มาเดินตลาดแต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะสัตว์เลี้ยงที่นี่ก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิดนะไม่ว่าจะเป็นปลาทองสัตว์น้ำหรือนกแก้วแต่ทั่วไปที่พี่มาเดินก็จะแวะในโซนของนกแก้วนะครับเพราะว่าพี่ชอบนกแก้วมากๆเลยนะที่เราเห็นนี้จะเป็นกระตั้วนะแต่จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่อยากเลี้ยงเช่นกันแต่เราไม่มีเวลาเลยนะครับช่วงนี้ก็จะมีตั้งแต่ลูกป้อน cockatiel หรือนกแก้วขนาดกลางสายพันธุ์นี้คนนิยมเลี้ยงกันค่อนข้างเยอะมากๆนะเขาสามารถร้องเพลงได้แล้วก็
พวกนี้เขากินกี่มล. ครับ
พูดได้อีกด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากๆเริ่มต้นที่หลักร้อยนะต่อมาจะเป็นนกแก้วยอดนิยมซึ่งจะเป็นลูกป้อนนกแก้ว sun conure กับ green cheek นะพวกนี้จะเสียงดังแล้วก็จิกกัดเลยนะครับแต่ส่วนตัวพี่ชอบพวกตระกูล conure มากๆเลยนะทุกคนทุกคนรู้ไหมครับว่าคนเลี้ยงเยอะมากๆแล้วก็ไปที่ตลาดแห่งไหนเราก็จะเจอลูกป้อน green cheek กับ sun conure นะเพราะว่าพวกตระกูล conure นี้เขาค่อนข้างจะเชื่องและปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆนะอ่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับซึ่งในการที่เดินตลาดสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นที่ไหนคือที่นี่สะอาดมากๆเลยนะทั้งกรงแล้วก็จะเป็นที่รองของลูกป้อนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับทุกคนลูกป้อนก็สะอาดสะอ้านดูแบบแข็งแรงร่าเริงดูดิทุกคนอ่าอันนี้จะเป็นลูกป้อนของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะใครที่ชอบนกแก้วเลิฟเบิร์ดที่นี่จะราคาถูกมากๆไม่ว่าจะเป็นขอบตาหรือไม่ขอบตาราคาจะเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทนะแต่จะมีพวกจะงอยปากสีแดงตัวสีเหลืองหรือเขียวอ่อนจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับซึ่ง ห้าร้อย บาทเหมือนได้ฟรีเลยนะครับพวกตัว สี่ร้อย ก็น่ารักเช่นกันดูดิทุกคนลูกป้อนสะอาดสะอ้านมากๆที่พี่บอกว่าสะอาดก็คือเห็นไหมที่รองของพี่เขาหรือแต่ละร้านจะใส่ขี้เลื่อยลงไปทางด้านล่างเพราะว่าเวลาลูกป้อนขี้หรืออึนี้ ทำให้ไม่โดนตัวลูกป้อนสกปรกได้นะครับ ซึ่งจะดีมากๆเลยนะทุกคนดูดิโชคอาหารเก่งทุกตัวเลยนะครับ ก่อนจับพี่ขออนุญาตแล้วนะ แล้วก็จะขอดูตัวสีธรรมดาเผื่อใครสนใจก็ลองมาเดินเลือกซื้อดูได้เลยนะครับ ทุกคนดูดิทุกตัวน่ารักแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมตาเขาจะแป๋วมากๆเลยนะดูดิตัวสีขาวนี้น่ารักมากๆเลยนะพี่เกือบได้ไปนะครับสำหรับใครที่จะซื้อลูกป้อนก็ตรวจเรื่องสุขภาพหรือลักษณะลำตัวของเขาให้เรียบร้อยก่อนออกจากร้านนะครับ แต่ที่พี่อยากฝากจริงๆ อยากฝากให้ทุกคนดูกระเพาะพักอาหารของลูกป้อนนะครับ ว่าตัวที่เราจะเอากลับบ้านย่อยดีไหมหรือจะไม่มีก้อนแข็งๆอยู่ใต้กระเพาะพักอาหารของเขานะครับ เดี๋ยวติดเชื้อได้นะเอากลับบ้านตายได้เลยนะครับ ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขาจะอยู่ที่หลักร้อยบาทเองนะทุกคนใครที่สนใจก็ลองมาเดินดูได้เลยนะครับ มีแต่ตัวสวยๆน่ารักมากๆเลยนะสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วแต่ละชนิดเขาไม่เชื่องนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนหรือไม่ได้คุกคีอยู่กับเขา ซื้อไปเราสามารถเพาะพันธุ์ได้อย่างเดียว หรือเลี้ยงฟังเสียงหรือเลี้ยงสวยงามได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวน่ารักมากๆ แล้วก็สะอาดสะอ้านอีกด้วยนะทุกคนก็ใครสนใจก็ลองมาเดินดูเลยนะครับ ตัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็น Forpus สี morph นะทุกคนซึ่งจะน่ารักมากๆตัวละหกร้อยบาทเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวโตอย่างที่พี่บอกไปว่าเห็นไหมเขาจะกัดนิ้วอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เขาไม่เชื่องนะ แต่ถ้าอยากจะให้เชื่องพี่อยากจะแนะนำเป็นลูกป้อนไซส์ขนหนามนะ ตามที่ทุกคนเห็นเลย Forpus นี้ก็ราคาถูกมากๆเลยนะ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปเลยนะ สีฟ้าก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนั่นเองน่ารักมากๆนะ แต่จะมีพวกติดพายพวกติดพายจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปเลยนะครับ ทุกคนจนไปถึง สองพันห้าร้อย เลยนะ ป้อนนกแก้ว Forpus เลี้ยงง่ายมากๆนะ เห็นตัวเล็กแบบนี้กินน้อยอีกด้วยนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิลิตร ก็เต็มกระเพาะพักอาหารแล้วนะครับ แล้วก็โตไวอีกด้วยนะ พวกนกแก้วขนาดเล็กเราเอามาเลี้ยงประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เขาก็หัดบินหรือบินได้หรือจะเข้าวัยวีนแล้วนะทุกคนดูดิ นกแก้ว Forpus ก็สามารถปล่อยบินอิสระได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ถามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วหงส์หยกนี้ ราคาถูกมากๆเลยนะ บางกรงก็อยู่ที่ แปดสิบ บาทเอง แต่บางกรงก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวที่เข้าคู่แล้ว หรือทางร้านได้จับเข้าคู่ก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ตกตัวละ หนึ่งร้อย บาทนะ น่ารักมากๆนะสำหรับนกแก้วหงส์หยกก็เป็นนกแก้วขนาดเล็กนะ พวกนี้เขาจะทนกับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีนะ แต่เวลาป่วยพวกนกเล็กนี้ถ้ารักษาไม่ทันก็คือตายเลยนะทุกคน ว่าแต่พี่มาที่นี่ยังไม่เคยเห็นลูกป้อนของนกแก้วหงส์หยกเลยนะครับ น่าจะมีอยู่นะ แต่พี่ยังไม่เคยเจอเลยนะทุกคนดูดิ น่ารักมากๆเลยนะ เลี้ยงก็ไม่ยากอีกด้วย ให้อาหารแล้วก็น้ำสะอาดให้เขาเล่นด้วยนะครับสำหรับใครที่กังวลเลี้ยงกรงใหญ่เยอะๆจริงๆ พวกนี้เขาเป็นนกสังคมนะ สามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปเลยเด้อ สำหรับลูกป้อนต่อมาก็จะเป็นนกแก้วยอดนิยมเช่นกันนะทุกคนจะเป็นนกแก้ว cockatiel ที่อ่อนโยนแล้วก็ขี้ตกใจมากๆ ราคาเริ่มต้นก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะทุกคน
ตัวนี้ใช่ไหมครับแปดร้อย
แปดร้อย บาทนะครับสำหรับสีธรรมดานะตัวที่พี่จับอยู่นี้
สวย
แปดร้อย บาทนะครับซึ่งจะออกไปในโทนของสีดำเทานะ
น่ารักจังเลย
หัวก็เหลืองนิดๆนะครับพวกนี้เขาร้องไม่ค่อยเสียงดังนะแต่เวลาเขาผิวปากก็
พวกนี้เขากินกี่ มลครับ ร้อยสามมื้อ
เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนส่วนตัวขาวหรือสีเหลืองนิดๆจะเป็นพวกลูติโนจะอยู่ที่
ลูติโน่หนึ่งพันใช่ไหมครับ
หนึ่งพัน บาทนะครับพวกนี้เขาจะมีแก้มที่เด่นชัดมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมจะออกสีส้มสีแดงน่ารักมากๆแต่บางตัวอาจจะหัวล้านเลยนะครับเพราะว่าพี่ไม่แน่ใจว่าสีอื่นเป็นไหมแต่ที่พี่เห็นหัวล้านๆนี้พี่เห็นแค่พวกลูติโนนะทุกคนราคา หนึ่งพัน บาทอยากจะบอกว่าถูกมากๆเลยนะแต่จะมีพวกตาแดงราคาก็จะอัพขึ้นเป็นหนึ่งพันห้าร้อย
ตาแดงสวยมากเลยตัวนี้
หนึ่งพันแปดร้อย ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะใครที่สนใจอยากจะให้ทุกคนไปเดินดูได้เลยนะครับแล้วก็ไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะทุกคนเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นลูกป้อนสายพันธุ์อะไรเขามีความน่ารักมากๆอยากให้เชื่องให้เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กแบบนี้เลยนะสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็น green cheek นะทุกคนซึ่ง green cheek conure นี้ก็เป็นนกแก้วยอดนิยมอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะมีนิสัยค่อนข้างที่จะดุนะดุในที่นี้คือจิกกัดเป็นว่าเล่นแต่เขาอาจจะไม่จิกแรงแต่เวลาเขาทะเลาะกัน
สีหนึ่งพันสามใช่ไหมครับ พวกนี้เขาจะแยกเป็น อ่า อย่างพวกสีพวกชม
เราไปห้ามนี้เขาจิกเจ้าของเลือดออกได้เลยนะทุกคน
สีฟูนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม ผมอยากได้พวกจะงอยปากสีขาวนะครับ
พวกนี้จะเป็นนกแก้วที่มีหลากหลายสีให้เราเลือกนะไม่ว่าจะเป็นสี green หรือสี blue นะครับที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็น pineapple นะ pineapple ราคาถูกมากๆนะอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อย
อ๋อใส่หัวขาวใช่ไหมครับ
บาทเองทุกคนน่าเลี้ยงมากๆเลยนะใครที่ชอบสีอ่อนอกแดงหัวเทาอ่ะน่ารักเช่นกันส่วนสี
อ่า
blue สี blue ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับน่ารักมากๆนะสำหรับ green cheek อย่างที่พี่บอกไปว่าจะมีหลากหลายสีให้เราเลือกเลยนะครับพวกลูกป้อนตระกูล conure นี้เขาสามารถปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นลูกป้อนของ sun conure นะสามตัวนี้พี่บอกเลยนะครับว่าน่ารักมากๆขนปุกปุยด้วยแล้วก็ในส่วนของที่เราดูอยู่นี้คือสะอาดสะอ้านล่าเริงขนปุกปุยด้วยนะทุกคนเห็นไหมสามตัวนี้น่าซื้อกลับบ้านมากๆเลยนะโดยทั่วไปแล้วที่พี่อยากให้ทุกคนดูสามตัวนี้คือเราจะดูจะงอยปากดูตาดูจมูกดูขนและที่สำคัญคือกระเพาะพักอาหารกระเพาะพักอาหารนี้ควรไม่มีอาหารตกค้างถ้าตกค้างเราสังเกตได้ง่ายๆคือใต้กระเพาะจะแข็งหรือคนละสีกับด้านบนทั้งนี้ถ้าเจอในลักษณะแบบนี้อย่าซื้อหรืออย่าเอากลับบ้านนะแต่ที่พี่เดินตามตลาดสัตว์เลี้ยงพี่ยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้เลยนะทุกคนก็จะเจอประมาณนี้น่ารักมากๆถ้าพี่อยากจะเลี้ยง
Wow.
sun conure สามตัวนี้แหละพี่จะเอากลับบ้านด้วยเพราะว่าน่ารักมากๆเลยนะทุกคนดูดิตาแป๋วมากๆเลยนะก็อีกอย่างหนึ่งพวกนี้จะเป็นสีธรรมดาแต่พวกติดพายอาจจะตัว เหลืองทั้งหมดก็อาจจะมีราคาแพงกว่าพวกนี้นะครับสำหรับคนที่ถามว่าถ้าเลี้ยง sun แล้วอยากจะเลี้ยง green cheek เพิ่มสำหรับตัวพี่พี่ว่าพวก sun conure นี้ถ้าเขาได้ห่วงเจ้าของเขาจะไม่รับตัวอื่นแต่ที่ทุกคนเห็นเวลาเลี้ยงลูกป้อนพร้อมกันนี้ sun conure จะไม่ทำร้ายตัวเล็กกว่านะที่สำคัญถ้าโตขึ้นมาจะโดน green cheek รังแกได้เลยนะครับทุกคน
A few moments later.
ทุกคนเราเจอนกแก้ว ringneck ด้วยนะซึ่งนกแก้ว ringneck ตัวนี้เจ้าของก็เป็นพี่เสื้อดำนะครับแต่ก่อนจับพี่ขออนุญาตเขาแล้วนะซึ่งปกติแล้ว ringneck เขาจะห่วงตัวแล้วก็ห่วงเจ้าของมากๆเลยนะไม่สามารถที่จะจับเขาได้แต่พี่ตกใจอ่ะพี่ขอจับแล้วเขาก็เดินมาบนมือซึ่งน่ารักมากๆพี่ก็อยากจะเลี้ยงเช่นกันนะครับเป็นของพี่คนนี้นะน่ารักมากๆนะสำหรับนกแก้ว ringneck เลยนะทุกคนดูดิน่ารักมากๆเลยโอ้พี่ตกหลุมรักนกแก้ว ringneck แล้วนะครับทุกคนใครที่สนใจก็กำลังจะถึงฤดูของนกแก้ว ringneck แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนจริงๆที่นี่ก็น่าเดินมากๆนะใครที่ชอบนกแก้วสายพันธุ์อะไรหรืออยากจะเลี้ยงสายพันธุ์อะไรก็ลองมาเดินดูได้เลยนะครับตลาดธนบุรีหรือสนามหลวงสองนะทุกคนน่ารักมากๆนะมีนกแก้วหลากหลายสายพันธุ์มากๆให้เราเลือกอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ชมความน่ารักของนกแก้วแต่ละสายพันธุ์นะทุกคน ปีกเขาสีแดงนะครับ โอ้
แต่ก่อนมันชอบบินอยู่ในห้องมันจำนู่นจำนี่ แต่ปิดไปแล้วมันก็ยังบินอยู่
อืม
มีสีเหลืองมีสีแดง
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่